ขอต้อนรับด้วยนะอาจารย์ มนาบนะดาราฉายนะก็โอ้โหอวทไม่เล่นแล้วนะรายการนี้นะครับเอาจริงนะครับ
อ๋อจริงนะมาเพื่อแชมป์นะ ตอนนี้นี่เฮดโค้ชนี่เดินทางมาให้กำลังใจเลยนะวันนี้
แล้วก็นักเรียนหญิงอิมาล้อนี่มาเชียร์อวทกันเพียบเลยนะครับ
เริ่มแล้วนะนี่คือเวลาแรกแล้วทางด้านอวทได้บอลอยู่จ่ายขึ้นกลับมาให้เซนเตอร์แบ็กไอ้นุ่มกางเกงขายาวทางด้านแล้วก็เปิดให้เขายิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหที่ทางด้านกองหลัง ทางด้านสุเหร่าเขียวอวทได้บอลอยู่ดูเดือดเลยทีเดียวคู่นี้แล้วโอ้โห เปิดหัวมาก็เอาเลย เป็นคู่นี้นี่เป็นพี่น้องกันเนี่ย เกิดมาไกลๆก็แล้วเรียกพลาดยังไงแล้วก็ ไม่เดียว โอ้โหแล้วก็ไอ้คือไอ้ตรงนู้นดีใจทำไมอ่ะ
นู้นเจ้าเขียว
สุเหร่าเขียวดีใจทำไม สุเหร่าเขียวโดนนะ
ไม่
ใจเลย
อยากดีใจนะ
ไม่รู้นะอยากเฮนะอย่าแหกปาก เรียบร้อยแล้วนะ1-0ทางด้านอวทขึ้นนำไปแล้ว
และ
ยกมาลูกนี้มงด้านแดนกลางแล้วก็ด้านสุเหร่าเขียว ทางด้านอวท
มาทั้งแผงเลย
ไปด้านขวาแล้วก็ไม่เรียบนะโอ้โหประตูยังนิ่งอยู่แล้วก็ฉกมาได้อวทสุเหร่าเขียวสุเหร่าเขียวสุเหร่าเขียวนี่ตอนนี้นี่ช่วงปลายครึ่งหลัง แล้วก็อวท โอ้โห สุเหร่าเขียวนี่ดูเหมือนจะเพลียๆนะ โอ้โหหมดหรือเปล่าไม่ดูนะ
มันบอกว่าความฟิตนะ
โอ้โหอยู่ที่แดงเลยนะผมบอกเลยนี่
เพราะว่าอวทนี่เล่นได้ทั้งสองชุดนะ
เล่นเขามี
ตอนนี้ไปได้เปรียบเล่นต่อไป
ด้านอวททำชิงกันใหม่ แล้วก็ยังไงแล้วก็มาแล้วอวทโต้กลับมาแล้วก็โอ้ หมดเวลา ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ และผู้ที่จะไปชิงนะก็ได้แก่ทีมอวทนะอิสลามวิทยาลัย
อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะเข้าไปรอชิงชนะเลิศนะในการแข่งขันนะ
จบเกม อย่างจบนะขอโทษขออภัยกันไปนะ